有些事情
สวัสดีครับ
还是不了解为好。
คลิปนี้จะมาพูดถึง speed และการแทรก turn เกมนี้เป็น turn-based ที่ใช้ speed มาเป็นตัวกำหนดในการออก turn ใคร speed นำจะได้ออก turn ก่อนลำดับในการเรียง skill ในการเรียง
防务署在多并不是一个好选择。
combo เนี่ยมันต้องสอดคล้องกัน โดยส่วนมากตัวแรกที่เขาจะเอา speed ไวสุดเนี่ยจะเป็นตัวเร่งเกจหรือไม่ก็เป็นตัว control หรือไม่ก็ตัว reset skill อะไรพวกนี้ตำแหน่งที่สองเนี่ย
我不会对你 透露太多内部的有些事情还是不了解为好。
ส่วนมากจะเอาพวก debuff ลดโจมตีลดป้องกันอะไรอย่างเงี้ยตำแหน่งที่สามเนี่ยเขาจะเอา damage ตำแหน่งที่ สี่ ก็แล้วแต่จะ damage ซ้ำหรือจะเน้นในการป้องกันอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่คน
离开安全防务署在多。
โดยคร่าวๆจะหนีไม่พ้นแบบนี้ แล้ว speed เนี่ยถ้าเราเรียงไม่ดีเนี่ย มันจะมีการแทรก turn ด้วย อย่างเช่น ผมให้ดู speed ของผมก่อนเลย ผมเล่นทีมเร่งเกจ
我不会对你透露太多内部的
แล้วตามด้วยตัว damage สองตัวนะ ตัวเร่งเกจหนึ่ง debuff หนึ่งตัว
还是不了解为好。
damage สอง ตอนนี้ผมเล่น step นี้อยู่ ผมเล่นช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นต้นเกมทีม speed แบบนี้จะจะง่าย แต่ว่าพอ late game เนี่ย
离 开安全防务署在多数人眼中并不是，
ทีม speed เนี้ยจะหายไปมันจะหลากหลายกว่านี้มันจะมีทีมป้องกันอะไรก็ว่ากันไป
但我有必须这么做的理由。
มันยังไงก็หลากหลายกว่านี้ มันจะไม่ใช่แบบนี้ อ่ะตัวแรก
我喜欢
ตัวนี้คือตัวเร่งเกจจะทำให้เพื่อนได้ออก action ไวขึ้นเกมนี้ตอนนี้เร่งเกจมี
激动，可是我一
สอง ตัวนะ มีตัวนี้กับน้องพยาบาลอยู่ข้างล่าง ตัวนี้ก็เร่งเกจได้
点药
ถ้า real time Arena มีคนแย่งตัวน้องไวโอลินเนี่ย
真想帮你看看。
你有什么想听的吗？
น้องหัวชมพูเนี่ย
青柠可以给你演奏。
เราก็ต้องใช้พยาบาล เพราะว่าถ้าเลือกตัวไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งจะเลือกไม่ได้
点一个人采集点药。
นั้นเราก็ต้องมีตัวสำรองไว้
我喜欢
นะนี่คือตัวเร่งเกจ
G 大调第三小提琴协奏，
ส่วนตัวตัวอื่นผมไม่ค่อยมี
可是
เพราะว่ามันเปิดไม่ได้อะเปิดไม่ออกตัวสายควบคุมเปิดไม่ออก
没人和我一起演奏。
ต่อไปก็คือตัว debuff ตัวที่สอง
想追上我，
ตัวนี้ผมให้เป็นตัวที่สอง
摔个大跟头！
อ่ะดู speed ตัวแรกก่อน
你有什么想听的吗？
หนึ่งร้อยเก้าบวกร้อยสิบเอ็ด
青柠可以给你演奏。别那么严肃嘛，
ตัวนี้ร้อยสิบแปดบวกแปดสิบแปด
来，笑一个。
ตัวที่สามผมเป็นตัว damage
收起你的好奇心，
speed ร้อยสิบสองบวกเก้าสิบสอง
别打听一些你不该知道。
拥有力量，
ตัวสุดท้ายคือร้อยหกบวกเจ็ดสิบสาม
才能保证自己做出清醒的选择。
เนี่ยผมเรียง speed แบบเนี้ย
我喜欢 G 大调第三小提琴协奏，
คือโอกาสแทรก turn มีไหม
可是
มัน
一起。
มันแทรก turn ได้นะ มีคนแทรก turn ผม ผมก็แทรก turn เขา ก็คือผม speed มันจะอยู่ระหว่างตัวที่เราทำ speed ไม่ต่อเนื่องกันอะถ้าเกิดคุณเห็นระยะห่างของ speed เนี่ย ตัวนี้ speed รวมเนี่ยสองร้อยยี่สิบ ตัวเนี้ย
想追上我，
สองร้อยหก
摔个大跟头！
背叛者种下的恶果，
ตัวนี้ สองร้อยสี่
终有一天会由。
อย่างเงี้ย
拥有力量，
ตัวเนี้ย
才能保证自己做出清醒的选择。
ร้อยเจ็ดสิบเก้าเอง และช่วงที่ระหว่างร้อยเจ็ดสิบเก้าถึงสองร้อยสี่เนี่ย มีช่วงตรงนี้แหละที่จะเป็นจุดอ่อนของทีมผม
离开安全防务署在多数人眼中并不是一个好选择，但我有必须这么做的。
ถ้ามีใครที่มี speed อยู่ในช่วงนี้เข้ามาแทรกผมแล้วเขาเร่งเกจหรือทำ debuff ทำอะไรใส่ผมแล้วตัวนี้ผมไม่ได้ออก เนี่ยคือการแทรก turn ทีมอาจแพ้ได้เลย เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูว่าผมไปแทรก
不会对你透露太多内部的情报，
turn เขา
有些事情
และเขาแทรก turn ผมมันเป็นยังไง
还是不了解为好。
เอามาดูกันเลยนะ นี่คือดูนะ ใครจะดูก็ย้อนคลิปไปดูได้เรื่องเนี่ย status ของผมเรียงตามนี้ ตัวแรกคือตัวเปิดตัวเร่งเกจให้เพื่อนตัวสองตัว debuff
G 大调第三，别那么严肃嘛！来，
debuff ตัวนี้ต้องไปอ่าน
下一个。
skill กันดู คือใครเล่นอยู่ก็พอจะรู้แล้วแหละพิษสงของตัวนี้คือ debuff ที่ที่โกงจริง ๆอ่า
猫是一种。
ต่อไปก็
背叛者种下的恶
เป็นตัวตัวนี้ก็เป็น damage กึ่งแบบ debuff
终有一天会由死神亲手摘下。
ออกแนวแบบ block skill ก็คือใส่แล้ว ถ้าอีกฝั่งยังรอดอยู่แล้วมี buff อะ
灵魂早已枯萎，
buff ที่เกี่ยวกับ buff โจมตี buff อะไรอย่างเงี้ย
唯有仇恨的怒火
เขาใส่ไม่ได้เพราะติด block skill
支撑这具身躯。
อ่า ผมก็เป็นกึ่งเป็นกึ่ง damage อะไรอย่างนี้
别碰我的剑匣，
ตัวส่วนเนี้ย damage ปิดมันก็เลยออกช้าหน่อย
当心被火焰灼伤。
ประมาณนั้นอ่ะ เข้าไปดูคลิปกัน มันก็คือบันทึกการต่อสู้ ซึ่งปกตินี้เดี๋ยวผมให้ดูปกติก่อน ปกติ speed ที่เรียงกันแบบสมบูรณ์เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย ตัวไวโอลิน buff buff เร่งเกจ buff โจมตี
我的力量，
ตัวที่สอง debuff ผมใส่ skill
下一个，
ปึ๊บ
茄子。
ตัวที่สามผมเป็น damage debuff เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวสุดท้ายคือตัวปิด ก็คือฝั่งเขาไม่มีทาง ก็คือ speed ผมเรียงมาดีเขาแทรก turn ไม่ได้ อันนี้คือสมบูรณ์ แต่มันมีการแทรก turn ด้วย บางทีมอ่ะเขาเขา speed มันคั่นกลางเราพอดีอ่ะ ยังไงเราก็โดน อ่า เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูผมแทรก turn เขาก่อน น่าจะเป็นทีมนี้แหละ เขาไวกว่าผมนะ อ่า ดูเห็นไหมเขาเปิดก่อน แต่ตัวของเขามันไม่ต่อเนื่องไง speed เขาขาดช่วงอ่ะ ผมแทรก turn เขาอ่ะ แล้วจบเกมเลย
我的力量。
อ่ะเนี่ยผม buff ของผมต่อเนื่องกันหมดเลยสามตัว ของทีมเขาไม่มีขั้นระหว่างนี้อีกแล้ว คือจบเลยปิดเลยเกม คือเขาเขาทำ speed มาไม่ดีอ่ะ ต้องต้องบอกเลย อันนี้คือเห็นไหม จุดจุดแค่นี้พลิกเกมเลยนะ ส่วนมาดูคนนี้ คนนี้ ผมถูกเขาคั่น ผมได้เปิดก่อน แต่เขาคั่นผม เขาแทรก turn ผม ผมเปิดก่อน ผมคิดว่าจบแล้ว อ่ะ ผมได้เปิดก่อนอ่ะ คิดว่าจบแล้วง่ายๆ ชิวๆไปดู
是你们自找的。
ตัวสุดท้ายผมไม่ได้ออก เพราะระยะห่างที่ผมบอกอ่ะ ห่างประมาณ สามสิบสี่สิบ แต้มอ่ะ เขาแทรกมาเนี่ย แล้วเขาได้ออกต่อกันเลยเนี่ย ทีมผมเรียกว่าเกือบแพ้เลยอ่ะ ดูใช้ทีมเหมือนกันนะครับ เนี่ยการถูกแทรก turn เนี่ยมันมันมันเป็นอย่างเงี้ย คือเราไม่ควรให้ให้ถูกแทรก turn ไม่งั้นทีมเราเนี่ยมันจะแบบเละเทะ เนี่ยเรื่องแทรก turn มันสำคัญมากก็คือเลี้ยง speed ให้มันดีและระยะห่างของตัวไม่ควรห่างเกินไป ไม่ใช่เพราะเป็นทีม speed นะ อนาคตที่เรามีทีมแท้งทีมอะไรเงี้ย การถูกแทรก turn การอะไรเงี้ยมันจะมีเสมออยู่แล้ว การ control การแก้เกม อนาคตมันมีตัวที่มันเยอะกว่านี้ ตอนนี้มันมีแค่นี้ มันมุ่งเน้นไปที่ทีม speed ตัวแท้งอ่ะมัน มันยังแข็งไม่พอ อย่างทีมนี้เขาก็มั่นใจนะ ทีมล่าสุดเนี่ยที่เขามั่นใจว่าเขาแข็งพอ มาดูเขามั่นใจว่าแข็งพอเนี่ยมันเป็นยังไง เขาคิดเจ้าลิลลี่มา debuff ผมอย่างเงี้ย คือเขาก็ไม่ได้ออกอ่ะ อืม มาดูที่คิดว่าเขาแข็งเนี่ย มันแข็งขนาดไหน ตัวซ้ายมือสุดนะครับ นั่นคือตัวที่แข็งที่สุดตอนนี้นะ มาดูว่าโดน skill แบบทีม speed เนี่ยเป็นยังไง ดูความแข็งที่มีมันทนได้ไหม ในตอนต้นมันทนไม่ได้หรอก แต่ตอน late game มันทนได้แน่นอน อีกทีมหนึ่งที่เขาคิดว่าแข็งเนี่ย อันนี้แล้วผมก็เห็นว่าเขาแข็งจริง ทีมนี้ Demon Sword นะครับ ทีมเนี้ยอย่างเนี้ยอนาคตเนี่ย ไม่เบา ถ้าถ้า ถ้าตัวโมดูลเขาแข็งกว่านี้ ยังไงทีมเนี้ย น่ากลัวเลย เดี๋ยวเข้าไปดู นี่คือตัวอย่างการจัดทีมที่ ที่ค่อนข้างดีนะ ดูดูผม skill นะ คือเขาก็แทรก turn ไม่ได้แหละ แต่ทีมเขาค่อนข้างจะแข็ง แค่ว่า ตัวลิลลี่เขา speed น้อยไปก็แค่นั้นเอง เขาเลยไม่ได้ออก เนี่ยเห็นไหมเขาก็ไม่ตาย และยังดูเหมือนจะยื้อได้ด้วยนะ อ่า ถ้ามีชุบมีอะไรอีกนี่เกมวนเลยยาวเลยแล้วผมจะแพ้ด้วย อะไรอย่างนี้ เห็นไหม เนี่ยอนาคตของทีมแข็งมันก็มันก็จะแข็งแต่ตอนนี้มันมันยังแข็งไม่ได้แค่นั้นเอง ประมาณนั้นครับ คลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วย โอเคครับ